สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยว ไปส่งนี่นี่ <laughs> กินหยัง ซัดก๋วยเตี๋ยวนี่ละ ซัดก๋วยเตี๋ยวตะเช้า <laughs> เอ้า เส้นหมี่ ซัดก๋วยเตี๋ยวตะเช้าเลย พริก ใส่เบิดโลด มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า พี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว จะคิดกินอีหยัง กินก๋วยเตี๋ยวนี่ละจ้า ส่งเน่ๆ ก็เลย ซื้อกะปิ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน ตะกี้เนาะ มันบ่เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้มันสิเป็นแบบไข่ๆ แหม เป็นที่มีไข่ปิดหน้าแหม กะปิตะกี้ ตั้งแต่เพียเป็นเด็กน้อยหวะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ซีลเลย บ้านเจ้าของตุ้ยได้อยู่ มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว แล้วได้ไปทำงานทำการ แซ่บ เอาข้าวมากินพร้อม ย้านบ่อิ่ม กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวกะปิค่ะ มื้อนี้กินเส้นหมี่ ซุมื้อกินเส้นเล็ก คันเน่ๆ อยู่นำก็กินเส้นเล็ก มื้อนี้เน่ๆ บ่อยู่ก็เลยเปลี่ยนกินเส้นหมี่ ข้าวเหลือจากห่อไปป้อนเน่ๆ อยู่โรงเรียน พี่น้องเอ้ย บักถั่วหน่วยใหญ่คัก อวบๆ แล้ว ซดน้ำ ส้มปลาตะเพียน สามตัว 1 กิโล 160 บาท นี่แหละปลาไร้ก้าง สั่งได้เด้อจ้า โอ้ย เตียง อันแนวนั่งข่อยก็ได้เดียงเหนอะเดียงดางอยู่ บักถั่วกรอบครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ห่อข้าวไปป้อนลูก ใช่เหรอ ลูกกินกับปิ้งหมู แล้วก็เลยเหลือข้าวกลับคืนมา เพชรก็เลยเอามากิน เพิ่นไปโรงเรียนแต่เช้าก็เลยต้อง ถ้าป้อนอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ค่อยกินแหมพี่น้อง เฮาต้องไปหลอกล่อป้อน แต่ถ้าไปโรงเรียนใหญ่ไปป้อนจั่งซั้นบ่ได้เด้ อันนี้บ่ทันได้มีคนไป ก็มีอยู่สามสี่คนอยู่ดอกหวา ครับ กะปิสมัยตะกี้กระปุกจักบาท เดี๋ยวนี้กระปุกละ 16 บาท จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ คิดหาแต่แนวกิน คิดหาแต่แนวกินแนวอยาก แต่ละมื้อ แซ่บ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้าเด้อ กิโลละ 160 บาทค่ะ 1 กิโลมีสามตัว ถ้าตัวใหญ่ๆ ก็สองตัวจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยว ว่าจิว่าหยังล่ะ ว่าจิเว้าเรื่องเนเน่ เนเน่เพิ่นว่า มื้อคืนเพิ่นเพ้อ กอดแม่ว่าซั่น ลูกชิ้นเพิ่นแซ่บแซ่บ เพิ่นเอาลูกชิ้นอันนี้แหม ลูกชิ้นอันแท้ๆ แหม ลูกชิ้นหยังก่อน แซ่บ เห็นบ่ ขนาดแม่เอากลับมากินยังกินบ่เบิด ไปพี่น้อง เพชรสิไปตากปลา ส่งให้พี่ให้น้องเขาเนาะ จะกลับ ผู้ใดอยากได้สินค้าแพ็คกับ 0928383185 คือเก่าแล้วเด้อจ้า มีทุกอย่างจ้ะ มีทุกอย่างที่พี่น้องอยากได้ คักกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า ไป คลิปนี้แพทก็ขอลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวกะสิกินให้เบิดคือเก่าล่ะ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ปิดกล้องก่อน โอ๊ย ปวดแอวเด้อเดี๋ยวนี้ แอวก็บ่ดี สวัสดีจ้า